ไปไหนดีไปไหนดี ไปไปเที่ยวไปไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว เดินไงถังแก๊สทับหาเจ้าตัวยุ่งไปไปไปทางนู้น
โอ้เขาถ่ายรูปกับแก๊สไม่ดีนะ
เดี๋ยวจะไล่เจ้านี่ไปก่อน เนี่ยถังแก๊สทับมันอยู่เนี่ยมันเลยไปไหนไม่ได้ ไปที่เจ้าโง่
ถ่ายรูปกับแก๊สอันตราย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันอันตรายตรงไหน